สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ในวันสิ้นปีแบบนี้นะคะ ท่านใดที่มองหาบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ พอดีเลยใช่ไหมคะ กลับไปเยี่ยมบ้านไปเที่ยวในเทศกาลปีใหม่กัน แวะชมพื้นที่แปลงสวยกันได้นะคะ ที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านพักนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ อยู่ติดถนนดำ ส่วนหลังบ้านเป็นวิวทุ่งนานะคะ ตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ กว้างขวางนะคะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน โฉนดครุฑแดงนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเพ็ญค่ะ จังหวัดอุดรธานี ที่แปลงนี้นะคะ ได้ถมสูงกว่าที่นาแปลงนาเยอะนะคะทุกท่าน อยู่บ้านยางซองค่ะ ตำบลนาบัว อำเภอเพ็ญค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวบ้านสภาพดีค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่นะคะ สามารถติดต่อโทรคุยโทรนัดโดยตรงกับเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ